ใกล้ๆกันมีคนเจอเจดีย์แบบนี้ไหมแถวๆเนี้ยมีไหม
เมื่อก่อนมันมีอยู่บ้านหลังนู้นแต่เขาพังหมดแล้ว
เพราะว่ามันไม่น่าจะมีเจดีย์เดียว
เออ
มันน่าจะเป็นแบบชุมชนโบราณอะ
มันมีเจดีย์สูงแต่เขาเอาไมโครลง
เออ เจดีย์สูงกว่านี้ไหมหรือเท่าๆกัน
ลง สูงกว่าแต่เล็กกว่านี้ แต่เขา
โอ้อาจจะขุดไม่เจอก็ได้เพราะว่ายังยังขุดไม่หมด เพื่อนๆครับ มาเที่ยวบ้านรุ่นพี่โดยบังเอิญ แล้วผมก็มาเจอวัดร้างที่เป็นโบราณสถานที่ยังไม่ถูกสำรวจบังเอิญมากๆเลยพอจอดรถปุ๊บ ผมมาเห็นโคกตัวเนี้ยผมก็บอกว่า เฮ้ยพี่มันตังหงิดตังหงิดนะโคกนี้มีอะไรป่ะ <laughs> แล้ว คนที่อยู่บ้านเนี้ยเขาก็บอกว่าไม่รู้ต้องไปถามแม่เอาเองผมก็บอกว่าเฮ้ย ไหนลองเดินเข้าไปดูในโคกนี้ที่มันเป็นพื้นที่ของใครที่ดินของใครแล้วมันมีลักษณะเป็นคลองล้อมๆเนี่ยมันเหมือนกับเป็นคูเมืองมีเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยตอนเนี้ยเราอยู่ที่บ้านทองเอนแล้วป่ะแม่
บ้านทองเอง
บ้านทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
อิน
เป็นบ้านรุ่นพี่นะครับแล้วก็ เนี่ยบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยแล้วผมก็บังเอิญมาเห็นโคกอยู่ตรงเนี้ย แล้วสัญชาตญาณมันบอกว่าเฮ้ยมันเป็นแหล่งโบราณคดีหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเนินขึ้นมาเนี่ยแม่เดี๋ยวช่วยช่วยพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับว่าว่ามันเป็นอะไรเนาะพี่ปะ ไปดูหน่อยไหม ตรงนี้เป็นเนินโบราณสถานร้างนะครับเราไม่รู้ว่าเป็นยุคสมัยไหนเป็นโคกขึ้นมาเนี่ยแล้วเราบังเอิญรู้จักแม่ เอ่อแม่ของรุ่นพี่นะครับก็คือผมถามหน่อยว่าเขาเจอเนินเนี้ยนานหรือยัง
นานแล้วเกิดมาก็เจอเป็นอย่างนี้อยู่
ครับแล้วเป็นที่ดินของใครฮะเป็นที่ดินของ
ที่ของเดิมเลยของเป็นของตายวงแก้วเหล็ก
อ๋อ ครับ
อืม
แล้วทางการไม่มาขุดอะไรเหรอ
ไม่ได้มานั้น
แล้วคนสมัยก่อนนะเขาขุดกันไหมแม่
ก็มีมาขุดแต่ไม่ได้อะไรหรอก
อ๋อแล้วมันมันเป็นยังไงตอนตอนนั้นแม่เล่าให้ฟังว่าเคยฝันยังไง
อ๋อ
ฝันยังไง
ขวัญคนแก่เขาบอกเขาไม่ให้อะไรหรอกขุดได้ก็ไม่ได้เขาก็เลยไม่ได้อะไรไป
อืม แล้วก็ที่เนี้ยน่าจะเป็นพื้นที่ของวัดร้างแล้วตรงนี้เป็นเจดีย์ แล้วโซนนู้นก็น่าจะเป็นโบสถ์วิหารเพราะว่า
อืม
บ้านตรงข้ามตรงแม่เนี่ยเขาขุดเจออะไร
เจอหัวสิง
เจอหัวสิง หัวหัวสิงที่ชาวบ้านเรียกเนี่ยน่าจะเป็นมกรมกรที่เป็น เอาไว้อยู่หน้าวิหารหน้าโบสถ์อะแต่เราไม่รู้ว่า สิ่งที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นโบราณสถานสมัยไหน เออ เราจะต้องดูซากของอิฐด้วย ว่ามันจะเป็นสมัยไหน มันจะจะเป็นสมัยสวารวดีหรือเปล่าเนี่ยขนาดเรายืนอยู่ตรงนี้ยังมีซากอิฐอยู่เห็นไหมเป็นอิฐดินเผาอยู่เห็นไหมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน
มันก็มีอิฐก้อนแดงๆอยู่
แล้วชาวบ้านมีเคยใครเคยเจออาถรรพ์อะไรไหมครับ
ไม่ไม่เจอมั้ง
เอาตรงๆมีผีมีอะไรไหม
ก็คงมีละมั้งเขาก็ คุยกันมามันก็
แล้วเป็นพื้น
ก็ไม่เห็นอะไร
เป็นพื้นที่เอกชนเนี่ยผมถามหน่อยเขา ไม่กล้ามาปลูกบ้านปลูกอะไรหรือเปล่า
เอาไม่กล้าปลูกไม่กล้าปลูกอืม
อ่า เพราะว่ามันเป็นแหล่งโบราณอ่ะ
อืม
ผมก็คิดว่าอยู่ แล้วโคกเนี่ยมันจะมีหลุมกลางที่ถูกขุดใช่ไหมครับ
จ้ะ
แต่ยังไม่เจออะไรใช่ไหมแม่
ไม่เจอ
ตรงนี้เป็นเจดีย์ เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นขอเล่าก่อนแม่เล่าให้ฟังว่าก่อนขุดพบหัวสิงหรือว่ามกรคายนาคโบราณที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยขุดพบกี่อัน
จำไม่ได้อะมันหลายอันอ่ะ
อ่ะก่อนขุดพบนะครับ แม่คนนี้ครับเป็นคนฝัน เอ้ยฝันฝันหรือเห็น
เห็นแสงเห็นแสงเขียวๆอืม
อ่ะ เห็นแสงเขียวๆออกมาจากพื้นดินเลยใช่ไหม
อืมตื่นเช้ามาก็มาเจอแล้วก็ชี้บอกว่าตรงเมื่อคืนเห็นฝัน
ตอน
เห็นแสงสีเขียวแล้วก็มาชี้บอกเขาก็เจอหัวติ่งสามหัวเลย
เจอหัวสิงสามหัว เอ๊ะหัวสิงสามหัว เป็นเจดีย์ล้อมสิงหรือเปล่าไม่รู้นะ
ก็ไม่รู้
เจดีย์ล้อมสิงสมัยขอมหรือสมัยอยุธยาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าอิฐอิฐเนี่ย สังเกตว่าไม่น่าจะใช่ทวารวดีครับแต่เป็นอิฐสมัยอยุธยาหรือเปล่าเดี๋ยวเราขึ้นขึ้นไปดูข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไม่ไม่ต้องขึ้นไปหรอก เออตอนนั้นที่แม่เห็นแสงอ่ะมันกี่ปีมาละ
โอ้หลายปีแล้วอะ
สี่สิบปีได้ไหม ตอนนั้นพี่ยาอายุเท่าไหร่
ไม่รู้จำไม่ได้แต่ยังเล็กอยู่อะ
เป็นเด็ก น่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปี นะ ใช่ใช่ใช่ไหมครับพี่ อ่าแล้วก็มีการขุดพบหัวสิงเนี่ยสามหัวปัจจุบันก็ชาวบ้านที่ขุดพบเนี่ย
ตอนขุดนั้นเจอหลายหัวแต่ตรงที่แม่ไปชี้มันมีสามหัว
อ๋อ คือในหมู่บ้านเนี่ยเจอหลายหัว อ่าเป็นหัวหัวคล้ายๆสิงใช่ไหมครับ
อืมเขาเรียกสิงกันก็เลยเรียกตามเขา
ขนาดใหญ่ไหม ขนาดใหญ่แค่ไหนกี่
ก็ประมาณนี้นะประมาณ
ประมาณนี้นะ
อืม
เอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าเป็นสิงที่ล้อมเจดีย์องค์เนี้ย ไม่รู้นะ
มันอยู่ตรงนู้นนะ
เออ อยู่แถวไหนอะไม่ไม่เกินกิโลเมตรใช่ไหม
เนี่ยอยู่ตรงตะวันตกต้นมะขามใหญ่ไปน่ะ
มันถูกฝังอยู่ใช่ไหมแม่
แต่เขาเออเขาแต่เขาเอาดินมาถมแล้วเมื่อก่อนเป็นเขาขุดกันบ่อลึกเลยแหละ
อ่า ลึกความลึกที่ขุดเจอเนี่ยกี่เมตร
โอ้กว้างอยู่
ประมาณกี่เมตรพี่คิดว่าสองเมตรได้ไหม ห้าเมตรเลยเหรอ เขาจะ
ก็มันสูงอะพี่วิ่งวิ่งเล่น
ต้องใช้แมคโครขุดดิ
ตอนนั้นเออตอนนั้นพวกไอยาก็ลงไป เล่นในบ่อน่ะ
มือคนขุดหรือแมคโครขุด
คนขุด ขุดก็เจอไปเรื่อยเขาก็ขุดตามตามไปเรื่อย
อ่าทีนี้ผมสันนิษฐานนะพี่ น่าจะยังมีอีก ทีนี้มีคนมาขอขุดเพิ่มไหม
เขามาขุดแต่ไม่ได้ให้เขาขุดตรงในสวนบ้าน
อ๋อตรงสวนบ้านมีคนขอขุดแล้วแต่เราเราไม่ให้เพราะเป็นสวนของเรา
เออ เออ
แล้วมันนานไหมคนคนขอขุดอ่ะ
โหจำไม่ได้
อ่าแสดงว่ามีคนสันนิษฐานว่า อาจจะมีอีกแต่ว่า มันเป็นพื้นที่ของของมีเจ้าของอ่ะ
อืม
อ่ามาขุดมั่วไม่ได้ทีนี้คนคนที่ขุดเจอเนี่ยไปบอกทางการไหมหรือเอาไปขายให้ต่างชาติหรือยังไง
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เขาขายให้ใคร
อืม เอาอย่างอย่างเช่นหัวสิ่งที่พบหน้าบ้านเนี่ยสามหัวเนาะ
อืม
เขาตตอนนี้อยู่ไหนละอยู่พิพิธภัณฑ์ไหมหรือว่าขายแม่
ไม่รู้อ่ะเขาขายไปหมดแล้วอ่ะ
ขายไปเนาะทางการยังไม่รู้เนาะสมัยก่อนอ่ะ
อืมตอนนั้นที่เขาขายคนขายเขาก็ตายกันไปหมดแล้ว
อืม ทางการไม่รู้นะพี่ว่าที่นี่คือวัดร้างนะแถวโซนนี้เลย แล้วชาวบ้านก็คนเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกเนาะว่านี่เป็นไรแต่ว่าคงไม่มีใครมากล้ามาสร้างสิ่งปลูกสร้างทับที่นี่หรอกเนาะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็พี่ยาเดินตามผมมาหน่อยเดี๋ยวผมจะไปดู
อืม
ไปดูโคกข้างในนี้
นี่ ตรงเนี้ยเขาขุด
ที่บ้านมีธูปไหม
มีอยู่
ฮะ
มี
เพื่อนๆครับผมมาเจอเอ่อเจดีย์ของวัดร้างโดยบังเอิญนะครับ เออขับรถผ่านมาบ้านรุ่นพี่นะครับแล้วผมก็ชี้ดูว่าเฮ้ยพี่โคกเนี่ยมันเหมือนเป็นโบราณสถานเลยนะแล้วปรากฏว่าเออเป็นโบราณสถานจริงๆนะครับ เออผมก็เลยขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแล้วก็ขึ้นมาดูอ่ะพี่เดินตามมาเลยครับเนี่ยเดินสะดวกอยู่ โอ้โห เป็นโพรงขนาดใหญ่เลยแม่ แต่เขา
เขาว่าขุดเนี่ยแต่มันแต่ไม่ได้อะไรหรอก
เออ ใกล้ๆกันน่ะมีใครเจอเจดีย์ไหม ใกล้ใกล้ๆกันนะมีคนเจอเจดีย์แบบนี้ไหมแถวๆเนี้ยมีไหม
เมื่อก่อนมันมีอยู่บ้านหลังนู้นแต่เขาพังหมดแล้ว
เพราะว่ามันไม่น่าจะมีเจดีย์เดียว
เออ
มันน่าจะเป็นแบบชุมชนโบราณอ่ะ
มันมีเจดีย์สูงแต่เขาเอาไมคโครลงขุดลง
เออ เจดีย์สูงกว่านี้ไหมหรือเท่าๆกัน
สูงกว่าแต่เล็กกว่านี้ แต่เขาขุดลงหมดแล้ว
โอ้ นี่ส่องส่องมาที่นี่นะครับ นี่ยังไม่มีนักโบราณคดีมาสำรวจเออยังไม่มีทางการมาสำรวจนะครับมีแต่แต่มีแต่ชาวบ้านนะลักขุดกัน ขุดแล้วไม่รู้เจออะไรหรือเปล่า สิ่งที่เจอก็อาจจะเป็นกรุพระกรุเพราะว่าคนในสมัยโบราณเนี่ยจะถวาย พระเครื่องพระกรุเนี่ยเป็นเป็นพุทธบูชาเอาไว้ในเจดีย์อาจจะมีทรัพย์สมบัติอะไรก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อของคนสมัยก่อนนะครับว่าจะได้บุญ และที่นี่ก็ เป็นที่ดินของเอกชนไปแล้วแต่ว่าไม่มีใครกล้ามาสร้างบ้านสร้างอะไรหรอกเนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งโบราณอะ
อืมไม่ อืม
แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูใช่ไหม
ไม่มี
แม่โอ้โหลึกเลยนะเขาขุดเข้าไปลึกเลยนะ
เออนั่นแหละ เขาขุดลึกแต่ไม่ได้มั้ง
อืม แล้วเป็นอิฐขนาดใหญ่เลยนะ
อืมเนี่ยอิฐที่เห็นนั่นแหละ
มัน เอ่อน่าจะเป็นอยุธยาตอนต้นต้นเลยนะครับ
อืม
มีความเก่าแก่ เอ่อ มีโบราณสถานแหล่งโบราณสถานใกล้ๆกันน่ะชื่อว่าวัดกลางบ้านทองเอนใช่ไหมครับ
อืมแต่วัดกลางนะมีเจดีย์อันใหญ่เลยใหญ่กว่านี้
อยู่อยู่ อ่ามีเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองของอยุธยาอยู่
เออ
น่าจะเป็นยุคสมัยที่แบบเชื่อมต่อกันอ่ะ อันนี้เก่ากว่าแล้วก็ย้ายไปที่วัดกลางชุมชนน่ะนะชุมชนโบราณน่ะนะ
เออ
แสดงว่าที่เนี้ยเก่าเก่าแก่กว่าเพราะว่ามีอิฐขนาดใหญ่ อิฐขนาดใหญ่เลยนะครับแต่ว่าไม่พบเม็ดข้าวอยู่ในอิฐทวารวดีพี่พี่ถ่ายไว้หน่อยนะครับ พี่พี่พี่ยาถ่ายถ่ายไว้หน่อยนะ มัน สิ่งที่คนขุดค้นกันนะครับ เอ้ยไม่ไม่ใช่ขุดค้นนะครับ ขุดหากันนะครับ ข้างในเนี่ย ข้างในนี้คือแกนกลางองค์เจดีย์โบราณนะครับ ที่นี่คือวัดร้าง เป็นอิฐสมัยอยุธยาที่มีขนาดใหญ่มากเลย โอ้โห อื้อหือ ข้างใน ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อือหือ คือ เป็นไปได้ว่าของอยู่ข้างในอ่ะ คนน่ะเอาไปหมดแล้วล่ะ หรือว่าอาจจะขุด อาจจะขุดไม่เจอก็ได้ เพราะว่ายังยังขุดไม่หมด <laughs> โอ้โห น่าทึ่งมากเลย ยังไม่มีใครมาพบนะครับ แต่ชาวบ้านเขารู้มานานแล้วล่ะครับ แต่ว่า พูดถึงว่ายังไม่มีช่องไหนมาทำหรอก แล้วก็มี เนี่ยเจออิฐ ถ้าคนถ้าคนไม่รู้ก็คิดว่าเป็นบ่อน้ำอะเนาะแต่จริงๆแล้วคือ แกนกลางของเจดีย์นะครับ โอ้โห สุดอันซีนเลย ที่นี่คือ พระเจดีย์ร้าง นะครับ ที่เราได้มาพบโดยบังเอิญ แล้วเรามาอยู่ยืนอยู่ที่ปลายฐานยอดของเจดีย์แล้วเรามาพบว่าชาวบ้านเนี่ย ได้ขุดค้นหาสมบัติ หาของโบราณนะครับ ก็เลย กลายเป็นรูโบอยู่ตรงกลางเนี่ย อันนี้คือภายในขององค์ พระมหาเจดีย์นะครับ ยัง ไม่พิสูจน์ทราบว่าเป็นสมัยไหน แต่ดูเพื่อนดูลักษณะของอิฐก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นอิฐทวารวดีที่มันเก่าแก่เนี่ยก็จะมีเม็ดข้าวอยู่แต่แต่ปัจจุบันไม่ไม่ไม่พบเม็ดแกลบนะครับ แล้วก็เป็นอิฐขนาดใหญ่ เป็นอิฐดินเผาครับ ขนาดใหญ่เลย ทีนี้ในช่วงสมัยไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ จะให้ดูโพรงข้างในที่ชาวบ้านเขาลักขุดนะครับ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเอกชนนะครับ ยังไม่มีการ มาสำรวจจาก ทางการนะครับ แล้วก็ เจ้าของที่ดินเนี่ยก็ไม่มีเอ่อไม่กล้าที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้าง ไว้ทับโบราณสถานแห่งนี้นะครับ ก็ปล่อยให้เป็นเนินร้างๆอยู่ ที่นี่ก็เลยจะเป็นป่า เพราะว่า เจ้าของก็ไม่มีใครกล้าที่จะมาสร้างอะไร ไว้ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ เป็นวัดร้างนะครับ เพราะว่า ชาวบ้านบอกว่ามีการขุดพบหัวสิง ห้าหกหัว ปัจจุบันก็ได้สูญหายไปแล้ว เพราะว่า มีการซื้อขายกัน นะครับ ในสมัยโบราณ ซึ่งทางการก็ไม่รู้หรอกครับว่ามีการขุดพบอะไรบ้าง ชาวบ้านเขาขุดกันเองนะครับ ความลึกประมาณ สี่ห้า เมตรเลยนะครับ อันนี้คือองค์พระเจดีย์ บริเวณนี้น่าจะเป็นพื้นที่ของวัดร้างโบราณนะครับ สันนิษฐานก่อนนะครับ สมัยอยุธยาตอนต้น เพราะว่า อยู่ไม่ไกลเนี่ยมีวัดสมัยอยุธยาตอนปลายอยู่ ห่างจากที่นี่พี่ ห่างจากที่นี่ประมาณกี่กิโลวัดกลาง กิโลครึ่ง ห่างจากที่นี่กิโลครึ่งนะครับ มีวัดโบราณสมัยอยุธยาอยู่ ที่นี่ก็จะเป็นอยุธยาเหมือนกัน แต่เป็นอยุธยาที่เก่าแก่กว่า เราอยู่บนเนินของเจดีย์นะครับ อ่ะพี่ดูกล้องเธอถือกล้องให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมไปดูอีกรูหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวเอ้ยผมยังไม่ได้ปิดนะครับมา อ่ะ พาไปดูพาผมไปดูอีกหลุมหนึ่งหน่อยครับ ถือถือกล้องมาเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วครับ
หลุมนู้นหลุม
แม่นี้หลุมอะไร ผมเจออีกหลุมหนึ่ง
ฮะ
เนี่ย อันนี้หลุมอะไร
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้คือหลุมเจดีย์เหมือนกันนะครับ ผมเห็นอิฐอยู่ ต้องไปเดินฝั่งนู้นครับ ต้องเดินฝั่งนี้พี่ ฝั่งนี้เข้าไม่ได้
<laughs>
เนี่ยเนี่ยผมผมเจออีกนะ
เออ ไม่รู้
เออเป็นเจดีย์เหมือนกันครับ
เมื่อก่อนที่เขามาลำกันเขาลำรอบตรงเนี้ย แล้วตรง
เนี่ยตรงตรงนี้ขึ้นง่ายกว่า
อืม
นี่ครับมีซากเจดีย์อยู่ตรงนี้เหมือนกันครับ หลุมนะครับ เอ๊ะหรือว่ามันเป็น มันเป็นอิฐของ เจดีย์ใหญ่องค์นั้น
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเขามาขุดหลุมไว้ทำไมตรงเนี้ย
ก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
อ๋อ โอ้โหสุดอันซีนเลย อามามาดูนะครับว่า ว่าเพื่อนๆจะได้ช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับ ว่าอิฐ เพื่อนๆช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับ ว่าอิฐขนาดเนี้ย จะเป็นยุคสมัยไหนนะครับอิฐดินเผาเนี่ย เนี่ย มีความใหญ่ขนาดเนี้ย ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ใบเต็มก็น่าน่าจะมีขนาดเท่านี้ใบเต็มนะ เดี๋ยวผมหาใบเต็มก่อน ไม่ไม่พบอิฐใบเต็มเต็มแล้วนะพบแต่แบบ
ก็คงไม่มีแล้ว
เอออิฐใบนี้น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเต็มเต็มก็น่าจะแค่นี้ นี่ครับแล้วเรามาดูว่าเป็นอิฐสมัยไหนเนาะ อิฐขนาดใหญ่ถ้าเป็นอิฐขนาดเล็กก็ จะเป็น อ่าอยุธยาตอนปลายอะไรเงี้ย โอเคครับ เดี๋ยว เรามา เดี๋ยวหลังจากนี้ผมไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าที่เนี่ยเป็นวัดร้างสมัยไหน แต่ว่า บอกได้เลยว่าบังเอิญ หรือว่าไม่มีเรื่องบังเอิญก็ไม่รู้เพราะว่าบ้านคนรู้จัก อยู่ตรงข้ามนี่เอง แล้วจู่ๆผมก็ชี้มาดูว่าเฮ้ยโคกนี้มันเหมือนมีโบราณสถานอยู่เลยแล้วปรากฏว่ามีจริงๆครับ นี่แหละทุกอย่างมันนำพาหมดเลยเหมือนกับผมที่ผมขึ้นไปบนภูเขาเอง แล้วก็ผม เหมือนตอนที่ผมเล็งภูเขาก้อนหนึ่งมาหลายปีอ่ะแล้วผมก็สงสัยว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนข้างบนนั้นนะสุดท้ายผมก็ขึ้นไปแล้วผมก็เจอเจอแหล่งโบราณสถานร้างที่อยู่บนภูเขาจริงๆนี่แหละมันเป็นสัญชาตญาณว่า อะไรทำให้ผม รักที่จะ ทำคอนเทนต์แบบนี้รักที่จะทำงานแบบนี้ เพราะว่าพอเรามีใจรัก เรามี passion แล้วอะ เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างอะมันทำให้เรามาเจอ มาเจอด้วยความบังเอิญ ครับ เป็นความอัศจรรย์มากสำหรับวันนี้ที่มาเจอโดยบังเอิญนะครับ ไม่ไม่ไม่มีความตั้งใจที่จะมา พบอะไรที่บ้านทองเอนนี่เลยนะครับ ที่นี่บ้านทองเอนอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีครับผม สวัสดีครับ